เทสก่อนส่งนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นไฟญี่ปุ่นนะครับ ไฟติดนะครับ ไฟติดนะครับ ไฟสีแดงให้มันโฟกัสนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเราจะลองกดดูนะครับ เอางี้ดีกว่าเนาะ ไม่มีมือว่าง เดี๋ยวชื่อได้มา นี่ครับ สตรีม นี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะดูว่าเห็นไหม เดี๋ยว ลองใส่อย่างงี้ ปึ๊บ นะครับ เดี๋ยวจะไม่เห็น นี่ เห็นไหมครับ สตรีมความร้อน เห็นอยู่เนาะ เทสใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ จะได้เห็นความร้อนเขานะครับ นี่ เป็นไอขึ้นนะครับ เพราะไม่งั้นถ้าอย่างนี้ เดี๋ยว มันจะขึ้นเห็นไหมนะ เดี๋ยว มือมีมือเดียวด้วย แป๊บนึง นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เนี่ย นี่นะครับ เทสนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ประมาณนี้นะครับ